การประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่สอง ผู้เข้ารับการประเมิน นายดาวไทยเบาราน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ บริหารสถานศึกษาโดยยึดหลักการและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ว่า ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ พันธกิจที่ชื่อว่า ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษา เพื่อให้การผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เป็นหลักในการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นำมาสู่การกำหนดปรัชญา พันธกิจ และวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ปรัชญาวิทยาลัย รู้จริง ทำได้ เป็นคนดี มีงานทำ วิสัยทัศน์ สถานศึกษามุ่งสู่อาชีวศึกษานานาชาติ เน้นบริการและสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผลลัพธ์ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการบริหารจัดการและสนับสนุนวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรในระดับปวส ระดับปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิต ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีดิจิทัล ร่วมกับสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง ผลลัพธ์ด้านการบริหารสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ โดยการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งการปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายงานต่างๆ ตามโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา โดยพิจารณาตามความเหมาะสมของบุคคล นิเทศกำกับติดตาม ด้านการบริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพอย่างเหมาะสม ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรพัฒนาผู้เรียน ตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยสี่ผู้ประสานผ่านระบบออนไลน์ ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร ผู้สอน ผู้ปกครอง และผู้เรียน จัดสวัสดิการรถรับส่งถึงบ้าน ช่วยค่าใช้จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จัดสวัสดิการหอพักนักเรียนนักศึกษาหญิงฟรีค่าเช่า หลังกิจกรรมเคารพธงชาติ พบครูที่ปรึกษาทุกวัน ก่อนขึ้นเรียนและเข้าเรียนทุกรายวิชา รายงานผ่านไลน์ผู้ปกครอง จัดรถรับส่งถึงบ้าน รายงานผู้ปกครอง คัดกรองผู้เรียนกลุ่มต่างๆ ออกเยี่ยมบ้านเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่สาม ผลลัพธ์ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในนวัตกรรม กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคตอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดที่สี่ ผลลัพธ์ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้การบริการด้านวิชาการ และวิชาชีพแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ห้า ผลลัพธ์ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนที่มีสมรรถนะสูง เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปอย่างยั่งยืน